ลูกชิ้นปลามิชลินบิบกูมองสี่ปีซ้อนค่ะลูกชิ้นปลามิชลินบิบกูมองสี่ปีซ้อนค่ะ เราต้องมีตัวช่วย
วันนี้พากันมาเปิด map ที่ถนนจอมทอง เป็นร้านลึกลับแต่ไม่ลับมาก ปักหมุดกันเลย กิมง้วนลูกชิ้นปลา
ไหนพูดอีกทีสิ
กิมง้วนลูกชิ้นปลาปักหมุดและขับตามแผนที่มาเรื่อยๆเห็นป้ายเลี้ยวซ้ายถนนจอมทอง
จะเห็น ไว้ไว้รอแป๊บ ถ่ายชื่อป้ายไม่ทัน
ไหนอีกทีสิ นี่ไงซอยจอมทอง สิบหก เจอป้ายนี้เลี้ยวเข้ามาเลย ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะ หาที่จอดกันนิดนึง และเราก็เดินต่ออีกหน่อยเจอแล้ว
นั่นไง ร้านกิมง้วนลูกชิ้นปลา
จะพูดเสียงแหลมทำไม
เนี่ย
มาดูบรรยากาศของร้านกัน อู้
ป้ายมิชลินเต็มเลย
มามานั่งรอคิวกันแป๊บนึง อุ๊ย เมนูเยอะแยะเลยสั่งสั่งสั่งเราจะธรรมดาไม่ได้
เลยอะ มาถ่ายรูปกันหน่อยจะได้หารกันถูก
อุ๊ย นั่นเสียงอะไรอะ
ไปมหามงคลนะคะทานแล้วเฮงทานแล้วรวยทานแล้วปังค่ะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใครมีแฟนก็ขอให้แฟนรักนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ถูกทุกคนนะคะถูกทุกคนนะคะ
หม้อไฟอันเดียวไม่พอ จัดต่อเลยจ้ามาแล้วหม้อที่สองมา
กรุงกิ้งกิ้ง
มันออกจะ full option นะคะแต่แล้วเฟื่องฟูค่ะเฟื่องฟูนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ
หม้อสองไม่พอต้องมีหม้อสาม
มงคลไปแล้วค่ะสามค่ะ เลขสามก็เลขมงคลนะคะ เลขดีค่ะ
เอออีเอออี
ผลประกอบการณตอนนี้หมดไปหม้อหนึ่งแล้วจ้า
ขอต่อลูกจิ้มอีกนิดนึงนะ
ลูกชิ้นเขาเด็ดเขาเลิศมาก ขอถ่ายรูปกับอาหารสักนิด มัมมัมและทักทายกับเจ้าของร้านหน่อย
อืม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามากินที่ร้าน
กิมง้วนลูกชิ้นปลามิชลินบิบกูมองสี่ปีซ้อนค่ะ เดี๋ยวค่ะ เราต้องมีตัวช่วยค่ะ ตัวปั่นหุ้นค่ะ
อ่า ร้านนี้อยู่แถวไหนคะ
ค่ะ อยู่ในซอยจอมทอง สิบหก นะคะ หน้าปากซอยเป็นแบงก์กสิกรไทยค่ะ
confirm อร่อยค่ะ
มากมายค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะเชิญ
อ่ะแล้วเดี๋ยวอ่ะต่อค่ะต่อต่อ
วันนี้แม่ค้าใจดีนะคะ หลังจากที่เรากินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มีอันนี้ให้ด้วย
ค่ะ ถุงเขาเรียกว่าถุงแทนความรักค่ะ ค่ะยังไงนะคะฝากร้านนะคะกิมง้วนลูกชิ้นปลานะคะ อยู่ในซอยเล็กๆนะคะ บริการด้วยใจค่ะ บริการด้วยการแบบเสิร์ฟเอาใจฟักหัวใจออกมาฟักเอามาเอามาเอามาให้ลูกค้าเลยค่ะทำทุกอย่างทำด้วยใจเสิร์ฟทุกอย่างเสิร์ฟด้วยใจค่ะ ทุกอย่างที่คุณทานเนี่ย ผลิตมาจากหัวใจจริง ๆทำด้วยกลั่นกรองจากใจจริง ๆนะคะ ถึงวันนี้ก็เลยอยากจะมอบถุงผ้าให้ที่อุตส่าห์โทรมาคุณเฟิร์นที่โทรมาจองโต๊ะเอาไว้ใช่ไห่มคะค่ะยังไงก็ขอบพระคุณมากที่คิดถึงร้านเรานะคะ
ใช น้องเฟิร์น
ค่ะฝากเพจร้านนะคะกิมง้วนลูกชิ้นปลาไม่มีอะไรตามท้ายนะคือกิมง้วนลูกชิ้นปลาแซ่บๆนะคะ ในเพจนะคะโอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ